สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของแม่น้ำหนึ่งนะครับเด้อของแม่น้ำหนึ่งมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้ฟันไว้ที่หนึ่งนะครับสองตัวก็หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับสองเจ็ดสองแปดเจ็ดแปดครับสี่ตัวสองหนึ่งเจ็ดแปดครับอันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งประจำมื้อนี้ครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีครับ